ขบวนการด้อยค่าประชาธิปไตยกับวาทะ คนดี อยู่เหนือคนจำนวนมาก ภาพ หม่อมราชวงศ์เสนีย์ ปราโมชภาพจากหนังสือ ตำนานเสรีไทย โดยด็อกเตอร์ วิชิตวงศ์ ณ ป้อมเพชร พิมพ์เมื่อปีพ.ศ. 2546 ขบวนการด้อยค่าประชาธิปไตยกับวาทะ คนดี อยู่เหนือคนจำนวนมาก ประชาธิปไตยนั้นไม่ได้หมายความว่าเป็นการปกครองที่ถือเอาข้างมากแต่เสียงเท่านั้น เพราะการเอาโจร500มาประชุมกับพระ5องค์ ลงมติกันทีไรโจร500เอาชนะพระได้ทุกที การด้อยค่าประชาธิปไตยของกลุ่มปฏิปักษ์การปฏิวัติ 2475 กับวาทศิลาจารึกหลักที่หนึ่งคือ รัฐธรรมนูญไทยฉบับแรก กับ คนดี อยู่เหนือคนจำนวนมากโดย แมลงวี่ หรือนามปากกาของหม่อมราชวงศ์เสนีย์ ปราโมช เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2490 ได้เกิดมีรัฐประหารยกเลิกระบบประชาธิปไตยสมบูรณ์ที่สถาปนาขึ้นตามรัฐธรรมนูญฉบับวันที่ 9 พฤษภาคม 2489 คณะรัฐประหารได้ตั้งระบบการเมืองขึ้นใหม่ โดยรัฐธรรมนูญฉบับวันที่ 9 พฤศจิกายน 2490 ซึ่งมีฉายาว่า รัฐธรรมนูญใต้ตุ่ม ภาพ หม่อมราชวงศ์เสนีย์ ปราโมชภาพจากหนังสือ ตำนานเสรีไทย โดยด็อกเตอร์ วิชิตวงศ์ ณ ป้อมเพชร พิมพ์เมื่อปีพ.ศ. 2546 ม้วนประชาธิปไตย ด้วยวัฒนธรรม เหตุการณ์ก่อปฏิปักษ์การปฏิวัติ 2475 หลายครั้งด้วยการใช้เล่ห์ทางกฎหมาย จนถึงการใช้กำลังทางการทหารนับแต่รัฐบาลพระยามโนปกรณ์นิติธาดารัฐประหารด้วยพระราชกฤษฎีกาปิดประชุมสภาผู้แทนมิให้พิจารณาผ่านเข้าโครงการเศรษฐกิจของนายปรีดี ที่มุ่งปฏิวัติการถือครองที่ดินให้เท่าเทียมกัน พร้อมโยกย้ายคณะราษฎรให้ออกจากการคุมกำลังทหาร 2476 การก่อกบฏบวรเดช 2476 กบฏนายสิบ 2478 และกบฏ 2481 เพื่อกอบกู้บ้านกู้เมืองให้กลับคืนดุจดังเดิมตามความใฝ่ฝันต้องพ่ายแพ้ลงส่งผลให้พวกเขาจำนวนมากต้องถูกกักขัง หลบหนีออกนอกประเทศไป แต่ภายหลังสงครามโลก 2488 จบสิ้นลงโครงสร้างทางการเมืองของไทยเปิดกว้างอีกครั้ง รัฐบาลคณะราษฎรปีกพลเรือนที่นำโดยนายปรีดี พยายามประนีประนอมกับกลุ่มต่างๆที่เคยเป็นปฏิปักษ์กันด้วยพระราชกำหนดการนิรโทษกรรมแก่ผู้กระทำความผิดฐานกบฏและจลาจล 2488 มีผลทำให้กลุ่มปฏิปักษ์การปฏิวัติ 2475 ซึ่งยืนตรงข้ามกับคณะราษฎรได้รับอิสรภาพและกลับเข้าสู่วงการเมืองได้อีกครั้ง การนิรโทษกรรมนี้ส่งผลให้พวกเขาในฐานะนักโทษและผู้หนีคดีถูกนิรโทษกรรม ปลดปล่อยบ้างทยอยกลับมาจากต่างประเทศเช่นพระองค์เจ้าบวรเดชพลโทพระยาเทพหัสดินนาวาเอกพระยาสราภัยพิพัฒน์พระยาสุรพันธเสนีหลุยคีรีวัฒน์ร้อยเอกหลวงโหมรอนรานหลวงมหาสิทธิโวหารส เศรษฐบุตรร้อยโทหม่อมราชวงศ์นิมิตมงคลนวรัตนร้อยเอกขุนโรจนวิชัยร้อยโทจงกลไกรฤกษ์นายโชติคุ้มพันธ์และชุลีสานุสิทธิ์เป็นต้นและบ้างได้รับการคืนยศและฐานันดรศักดิ์เช่นกรมขุนชัยนาทนเรนทรเป็นต้น การกลับมาครั้งนี้พวกเขาบางส่วนเล่นบทเป็นนักคิดนักเขียนวิพากษ์วิจารณ์ความชอบธรรมของคณะราษฎร เช่นงานเขียนพระยาสราภัยพิพัฒน์สเศรษฐบุตรชุลีสานุสิทธิโชติคุ้มพันธ์พายัพโรจนวิภาสหม่อมราชวงศ์นิมิตมงคลนวรัตนหลวงโหมรอนราน ตุปปลกวงศ์ณอยุธยา หลุยคีรีวัฒน์เป็นต้นพวกเขามีอุดมการณ์ที่มั่นคงมากดังครั้งที่พวกเขาอยู่ในคุกพวกเขาเขียนหนังสือและออกหนังสือพิมพ์ชื่อน้ำเงินแท้เพื่อสื่อสารและเผยแพร่อุดมการณ์การเมือง ภายหลังพ้นโทษผลงานของพวกเขาส่วนหนึ่งถูกพิมพ์เป็นหนังสือที่เล่าถึงความยากลำบาก ความทุกข์ทรมานในขณะถูกจำคุกด้วยน้ำมือของคณะราษฎรที่พวกเขาโจมตีว่าไม่เป็นประชาธิปไตยแต่เป็นคณาธิปไตยตลอดจนอยุติธรรมในการกวาดจับพวกเขาเพราะพวกเขาไม่เกี่ยวข้องกับกบฏบวรเดชแต่อย่างใดเลย งานเขียนของพวกเขามุ่งสร้างคำอธิบายทำนองว่าการปฏิวัติ 2475 เป็นสิ่งที่ไม่น่าภูมิใจเป็นการกบฏของข้าราชการเนรคุณที่ชิงอำนาจพระมหากษัตริย์ไปเป็นของตนเองเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ชิงสุกก่อนห่ามขณะที่ประชาชนไทยยังไม่พร้อมปกครองตนเอง เกือบทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศสืบย้อนลงไปได้ว่ามีผู้ทำไว้แล้วในอดีตเช่นไทยมีรัฐธรรมนูญตั้งแต่สุโขทัยการปลดปล่อยไพร่ทาสสร้างสุขาภิบาลสร้างเมืองดุสิตธานีที่ล้วนเป็นการเตรียมการมอบประชาธิปไตยให้แก่ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินภายใต้ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ แต่อนิจจาเป้าหมายการสร้างประชาธิปไตยโดยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์กลับถูกขัดขวางชิงสุกก่อนห่ามโดยคณะราษฎรที่ทำการปฏิวัติล้มเลิกระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ลงเสีย ปฏิบัติการทำลายความชอบธรรมขององค์การปฏิวัติ 2475 แต่เชิดชูและสร้างความหมายใหม่ให้กับระบอบเก่าของกลุ่มคนนี้เดินไปจนบรรจบกับการรัฐประหาร 2490 อันสามารถโค่นล้มอำนาจการเมืองของคณะราษฎรลงจนสามารถสร้างระบอบการปกครองดังที่พวกเขาปรารถนาขึ้นมาได้ หากการปฏิวัติ 2475 คือการรูดม่านระบอบเก่าแล้วการรัฐประหาร 2490 อาจถือได้ว่าเป็นอรุณรุ่งแห่งวันใหม่สำหรับพวกเขา ในความหมาย ม้วนประชาธิปไตย ที่คณะราษฎรนำสู่สังคมไทยมาแต่ 2475 ลงและเริ่มต้นการสร้างการปกครอง อีกระบบหนึ่ง ตามที่พวกเขาต้องการแต่ไม่เคยปรากฏขึ้นจริงให้ปรากฏตัวออกมาในครานั้นเอง ดังนั้นการดำรงอยู่ขององค์การปฏิวัติ 2475 จึงเป็นรอยด่างของประวัติศาสตร์ในสายตาของพวกเขาที่การปฏิวัตินั้นต้องถูกด้อยค่า ลงและทำให้เลือนหายสิ้นสภาพไปด้วยเหตุนี้บทบาทกลุ่มปัญญาชนอนุรักษ์นิยมที่มีสำนึกร่วมเช่นนี้จึงก้าวออกมาด้อยค่าการปฏิวัติ 2475 พร้อมสร้างคำอธิบายให้ความชอบธรรมให้กับอีกระบบหนึ่ง นายทหารคณะราษฎร ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งคือ รัฐธรรมนูญไทยฉบับแรก หม่อมราชวงศ์เสนีย์ ปราโมชในนามปากกา แมลงหวี่ แสดงทัศนะลงในหนังสือเบื้องหลังประวัติศาสตร์เล่มหนึ่ง 2490 ว่านับแต่เกิดการปฏิวัติ 2475 เป็นต้นมา ประชาชนไทยได้ผ่านยุคทมิฬของคนพาลและยุคหินชาติของคนถ่อยที่สุด ด้วยอภิหารของสยามเทวาธิราชเราจึงได้ก้าวมาสู่ยุคแสงสว่างรำไร การปฏิวัติครั้งนั้นคณะราษฎรใช้อำนาจเหนือกฎหมายเป็นกบฏล้มอำนาจเจ้าซึ่งคนไทยไม่พร้อมในการปกครองตนเอง เขาเห็นว่า พระปกเกล้าทรงเป็นกษัตริย์ที่มีหัวใจเป็นนักประชาธิปไตย เป็นผู้ที่ดำริริเริ่มที่จะให้สยามได้ก้าวสู่ระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ทรงมีพระราชดำริที่พระราชทานรัฐธรรมนูญแก่ปวงชนชาวไทยมาก่อน ด้วยหลักฐานเหล่านี้ จึงพอจะกล่าวยืนยันได้ว่าพระมหากษัตริย์ไทยเป็นประชาธิปไตยมาก่อนที่สยามจะได้เปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นประชาธิปไตยด้วยซ้ำ เขากล่าวโยงถึงเขาโครงการเศรษฐกิจของนายปรีดีว่าเป็นคอมมิวนิสต์ รวมทั้งกรณีสวรรคตอย่างลึกลับของนายหลวงอานันท์ว่า เหมือนกับอิทธิพลของคอมมิวนิสต์ที่แพร่เข้าไปในประเทศกรีก เป็นผลให้พระเจ้าแผ่นดินกรีกต้องสิ้นพระชนม์ลงด้วยอาการลึกลับเช่นกัน เขาดำเนินเรื่องเล่าที่ด้อยค่า การปฏิวัติ 2475 ต่อไปว่าแม้นการปฏิวัติของคณะราษฎรนั้นนำมาซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับ 2475 แก่ไทยแต่เขากลับเห็นว่าไทยมีรัฐธรรมนูญมาแต่สมัยสุโขทัยก่อนการปฏิวัติหลายร้อยปี และศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงนั้น คือรัฐธรรมนูญแรกของไทยเป็นสิ่งมีสง่าราศีกว่าแมกนาคาตาของอังกฤษเสียอีก เพราะมิได้มาจากการบังคับเช่นอังกฤษแต่มาจากความสมัครใจของพระมหากษัตริย์ไทย ต่อมาเขาพัฒนาแนวคิดเรื่องศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงเป็นรัฐธรรมนูญแรกของไทยที่เสนเอามาตั้งแต่ 2490 เป็นคำอธิบายยาวเหยียดเผยแพร่ลงในวารสารดุลพาหะเมื่อ 2509 ว่า ศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกของไทย เทียบได้ไม่ต่างกับแมกนาคาตาของพระเจ้าจอห์นที่ออกมาในคริสตศตวรรษที่ 13 ซึ่งคนอังกฤษถือกันว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกของเขา วาทะ คนดี อยู่เหนือคนจำนวนมาก นอกจากนี้แมลงวีประเมินว่าระบอบประชาธิปไตยไทยที่เกิดขึ้นจากการปฏิวัติของคณะราษฎรที่ยึดหลักเสียงข้างมากนั้นไม่เหมาะสมกับเมืองไทย ดังนี้ ประชาธิปไตยนั้นไม่ได้หมายความว่าเป็นการปกครองที่ถือเอาข้างมากแต่เสียงเท่านั้น เพราะการเอาโจร500มาประชุมกับพระ5องค์ ลงมติกันทีไรโจร500เอาชนะพระได้ทุกที เขาเห็นว่าประชาธิปไตยที่เขาพึงปรารถนาคือ การปกครองด้วยเสียงข้างมากที่เรียกว่าประชาธิปไตยจะต้องไม่ถือเอาเกณฑ์เสียงข้างมากเป็นสำคัญ รวมความแล้วเขาเห็นว่าไทยเป็นประชาธิปไตยมาช้านานมาแต่สมัยสุโขทัยซึ่งเป็นมาก่อนที่จะเกิดการปฏิวัติ 2475 เสียอีกและประชาธิปไตยไม่ควรยึดเสียงข้างมากเป็นสำคัญ เพราะคนส่วนมากไม่ใช่คนดี การปกครองที่ดีคือการปกครองโดยคนดีที่ไม่จำเป็นต้องยึดถือจำนวนคนเป็นสำคัญ ดังนั้นปฏิวัติ 2475 จึงเป็นการทำลายการปกครองโดยคนดีลงไป ด้วยเหตุนี้เขาจึงเห็นว่าที่มาของรัฐธรรมนูญใต้ตุ่ม มีลักษณะที่แปลกกล่าวคือแต่แทนที่จะกำจัดตัดตอนพระราชอำนาจ กลับแสดงการถวายพระราชอำนาจคืนพระมหากษัตริย์ ดังนั้นการยึดอำนาจล้มรัฐบาลและล้างรัฐธรรมนูญ 2489 ลงด้วยกำลังทหารเมื่อ 2490 นั้น สำหรับเขานั้นการรัฐประหาร 2490 เป็นการปฏิวัติที่เป็นไปตามมติมหาชน